จากคลิปที่แล้วที่เราแกะเยลลี่นัททิวก็ขอกล่องเยลลี่ค่ะทุกคนนัททิวขอทั้งกล่องนี้เลยค่ะทุกคนนัททิวจะเอาไปทำอะไร
เอาไปให้น้องคนหนึ่งครับแม่
โอเคได้เลยงั้นให้ทั้งกล่องเลยนัททิวก็รีบเดินไปที่ห้องน้องเลยค่ะดูเคอะเคอะเขินเขินนะคะเนี่ย ถึงห้องน้องแล้วอ่านัททิวเอาให้น้องเลย
อ่ะน้องไอรินพี่ให้หมดกล่องเลย
ส่วนน้องก็ยิ้มเขินไม่แพ้กันค่ะได้กล่องเรียบร้อยน้องก็มาแกะดูเลยว่าข้างในมีอะไรบ้างหยิบมาทีละชิ้นไม่ทันใจน้องน้องก็จัดการเทกระจาดแบบนี้เลยค่ะโอ้โหอย่างเยอะพอถามน้องว่าอยากกินอันไหนก่อนน้องก็บอกว่าอยากกินลูกต้นคริสต์มาสก่อนค่ะพี่นัททิวก็ใจดีแกะให้น้องเลยแต่ท่าทางไม่น่าจะได้กินง่ายนะคะเนี่ยแกะนานเกิน อ่ะเรียบร้อยแกะได้แล้วให้น้องลองชิมเลยว่ารสชาติจะเป็นยังไงน้องรู้สึกมีความสงสัยนะคะเนี่ยพอน้องกัดเข้าไปน้องก็โชว์ให้ดูนะคะว่ามีไส้ข้างในด้วย น่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะคะน้องก็กินใหญ่เลยถามว่าแซ่บบอน้องก็หัวเราะสงสัยจะอร่อยค่ะทุกคน
เป็นไงบ้างครับอร่อยไหม
น้องก็ได้แต่เขินแล้วก็พยักหน้าค่ะ
รอบหน้าจะจัดอะไรให้น้องยีคอมเมนต์มาเลยนะครับ
จะจัดอะไรให้น้องในรอบหน้าดีนะลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะทุกคนส่วนตอนนี้น้องก็ได้แต่เขินยิ้มจ้า